สวัสดีครับทุกคน สวัสดี พี่น้องเพื่อนๆ ผู้ติดตามช่องเกษตรบ้านๆแฟนเพจด้วยนะครับผม YouTube เกษตรบ้านๆนะครับผม วันนี้ก็จะมาดูนะครับสองคันนะครับ ดูนะ ออกมาแล้วนะครับ รถเสียเจมส์นะครับ เสียงนี้ลั่นเลยนะครับผม เหลืออีกคันนะครับ นี่นะครับ คันนี้ขึ้นมาได้แล้วนะครับผม เหลืออีกคันหนึ่งสองคันนะครับ เหลือเหลือ เหลือคันนี้นะครับเครื่องรวมนะครับคันนี้เครื่องรวม เหลือคันนี้นะครับเครื่องรวมนะครับ ดูนะครับ เครื่องเครื่องรวมเยอะแล้วนะครับผม ดูนะครับเครื่อง รวมหนักเลยนะครับผม เอาไปrồi ดาวkhông rình đâu rình đâu ơi cho bên ra mà cái không. ครับ คันแรงของเรานะครับ เวลาเดินเบานี่ต้องรวมนะครับ เวลาเร่งเครื่องแรงนี่ควันหายครับ บีบเดียวนอนเลยอะ บีบเดียวนอนเลยอะกึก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 กัน
กูเลย
นี่ครับคันนี้ลากนะครับ
เฮ้ยไม่ต้องควันนี่หว่า
ขนาดลากนะครับควันยังเต็มนะครับ ไหนไปไหนไปตีโอซาจะเลย
ยังไงกับเบิร์ดเปล่า
มันเอายางกระบายเจ้าพี่
ช่างเต่าโมดิฟาย เฮ้ยยังยังกระบักนะนะ ยังกระบักนะอะไรนะกระอะไรนะอ่อน
เนาะ ตอนนี้ก็ได้ห้าเที่ยวนะครับวันนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เกษตรบ้านๆด้วยนะครับ เจ้า ขึ้นได้เรียบร้อย ใส่เต็มทุกคันนะครับผม ดูนะครับหัวสวนนะครับหัวสวน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขออนุญาตไปขายมันก่อนนะครับผม สวัสดีครับ